สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกันกับ Ivy Ying-Sang เลยนะจ๊ะนะจ๊ะวันนี้นะคะไอวี่จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปชมนู่นค่ะ เห็นไหมข้างหลังไอวี่ ต้นกล้วยนะคะ กล้วยดำอินโดค่ะ หรือว่า กล้วยตานีดำนั่นเองนะคะ ความพิเศษของกล้วยดำอินโดคืออะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ ทุกคนไปเลยจ้ะไปเลย ต้นนี้คือต้นแม่พันธุ์นะคะ กล้วยดำอินโดนะคะ ทุกคน ต้นก็จะสูงประมาณ 5 เมตรได้นะคะ 5 เมตรกว่าๆนะคะ สูงมากๆนะคะ กล้วยดำอินโดนะคะ อยู่ในประเทศถิ่นกำเนิดที่ประเทศอินโดนีเซียนะคะ อันนี้ไอวี่ก็ปลูกไว้ที่บ้านนะคะ ได้ประมาณ เกือบ1 ปีแล้วนะคะ เราเขาก็ให้หน่อเราแล้วนะคะ ให้หน่อมาประมาณ 5 หน่อแล้วนะคะ ซึ่งเราก็แยกไปปลูกที่นาบ้างแล้วนะคะ นี่ก็คือหน่อที่ได้นะ ตอนนี้ก็จะมี3หน่อนะคะ รอบต้นนะคะ กล้วยดำอินโดนะคะ หรือว่ากล้วยตานีดำนั่นเองนะคะ เพื่อนๆเขาก็มีชื่อเรียกหลาย หลายแบบนะคะทำไมคนไทยบางคนนะคะ เรียกว่า กล้วยตานีดำนะคะ เพราะว่า ลักษณะเขานะคะลำต้น เหมือนต้นกล้วยตานีเลยนะคะ ใบก็จะเป็นใบเรียวยาวแบบนี้นะคะ แล้วผลเขานะคะ ผลจะมีสีเหลือง สีเหลืองแล้วด้านในของผลเขานะคะ ผลกล้วยเนอะเขาจะมีเม็ดเยอะนะคะ จะไม่ค่อยนิยมรับประทานกันนะคะ กล้วยตานีดำนะคะ ดูให้ดีนะคะ กล้วยตานีดำ หรือว่า กล้วยดำอินโดนะคะ ลักษณะของเขานะคะ ลำต้นจะเป็นสีดำผสมเขียวประมาณนี้นะคะ นี่กาบเขาจะประมาณนี้นะคะ สีดำๆแบบนี้เลยนะคะ แดดมันสะท้อนป่ะนี่นะคะ กาบกล้วยลำต้นจะเป็นสีนี้นะคะ ส่วนใบนะคะ ใบจะเป็นสีเขียวนะคะ แต่ถ้าเกิด ไปเจอ กล้วยแดงอินโดนะคะ ถ้ากล้วยแดงนะคะ กล้วยแดงก็คือลำต้นเขาก็จะแดงนะคะ ใบเขาก็จะเป็นสีแดงด้วยนะคะ ข้อแตกต่างนะคะ ระหว่างสองสายพันธุ์นี้นะคะ การรดน้ำนะคะ เราก็จะรดน้ำ เช้ารอบเดียวก็ได้นะคะ หรือว่า 1 วัน 2 วันรดทีหนึ่งก็ได้นะคะ กล้วยนะคะเขา ชอบแฉะๆเนาะอยู่ได้นะคะ แบบ ปลูกยังไงก็ได้นะคะเขาก็อยู่ได้สบายนะคะ ประมาณอันนี้เราก็ใช้ดินนะคะ มีปุ๋ยคอกขี้วัวนะคะ ก็ฟางมากบไว้นะคะ เทคนิคง่ายๆเลยเลี้ยงง่ายๆนะคะ ออกหน่อเร็วนะคะ เทคนิคการเลี้ยงกล้วยดำอินโดให้ออกหน่อเร็วนะคะ เราก็เลี้ยงประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ ส่วนต้นนี้นะคะก็ ปลูกไว้นะคะ รากเดินดีแล้วนะคะ ปลูกไว้ริมรั้วนี่แหละนะ อันนี้ไม่ได้ใช้ฟางนะ อันนี้ก็เป็น ใบไม้ มากบเอาไว้นะ ใครอยากจะใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ใส่ได้นะคะ ก็รดน้ำไป รดให้เขาในรากเนี่ยนะ แบบ รดประมาณเนี้ย โอเค แล้วเราก็ปิดน้ำนะคะ ปิดสายยางอันนี้ต้นเล็กๆอยู่นะคะ ใบดูดิดูใบสวยเชียว โอ้ใบสวยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ เผื่อมีหลงเหลือก็จะอยากขายก็ขายให้ได้นะคะ ถ้าอยากได้จริงๆบอกมานะคะ อันนี้ก็อีกหน่อหนึ่งนะคะ ที่เราแยกมาปลูกนะคะ ก็ การปลูกนะคะ ก็ขุดหลุมลงไปนะคะ ประมาณ 1 เมตร หรือน้อยกว่านั้นก็ได้นะคะ ก็ดูความเหมาะสมเอาเนอะ แล้วก็ ใช้ดินนะคะ ดินก็เป็นดินร่วน นะคะ มีปุ๋ยที่ให้ก็เป็นปุ๋ยขี้วัวอะไรประมาณนี้ ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก จะใส่ปุ๋ยอะไรก็ใส่เข้าไปเลยนะคะ ไม่ได้ซีเรียสอะไรเนาะ ปลูกกล้วยก็ไม่ยากนะคะ ก็ปลูกให้รอดละกันนะคะ ทุกคน เราก็ใช้ฟางกบหน้าดินนะคะ ก็รดน้ำวันละครั้งก็พอนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบคลิปวิดีโอของไอวี่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้วี่ด้วยนะคะทุกคน แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ บ๊ายบาย ไปเลยจ้า